ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องพามาเลาะทุ่งนาอีกแล้วนะคะ ปีนี้มารอบสองแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะน้ำอ้อยไปเรียนเนาะไปเรียนกับบอสโจอยู่ขอนแก่นก็เลยถือโอกาสแวะมายามอีแม่ค่ะ มายามแม่ ยามคุณแม่กับ น้านะคะ ทุกคนแล้วเราก็มากับน้องสาวเราด้วยพูนสาวเบลสาวเบลป่ะ นี่ เราก็ ปลาไหลลักปลาบ่ รอเขาบ่ รอเบิ่งเขาในหน้าบ่ พี่น้องไป สุดลูกหูลูกตาเด้ คืองามแท้พี่น้อง หน้าเขาคืองามแท้ หน้าเบิ่งทาง เนาะ ตอนมาครั้งนั้นไม่งามขนาดนี้นะน้องเบล นาหว่านค่ะพี่น้องนาหว่าน10 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ รอให้สุดค่ะพี่น้องค่ะรอให้สุด เพราะว่า จริงๆแล้วงามแท้เด้นี่เขา นี่ มีไป ตะวันตกดินเด้อพี่น้อง ตอนนี้จักโมงน้องเบล มันแม่นค่ำหรอบ่พี่น้อง5 โมงแลงค่ะพี่น้อง5 โมงแลงเนาะคือแดดดีแท้ เบิ่งเบิ่ง แอดมินข่อย ป๊าดเขียวเศร้าเงาสิวงิวอยู่ วันนั้นเดินมากับเด็กๆแล้วนะเนี่ย คุณน้อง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 น้ำน้องน้ำ ทุกคน จัดไปแฟนยู่ย่างเข้าไป ทุกคน นั่นตากล้องอยู่นั่นแหละ ย้อน แมนมาต้องมาทางนี้กับหนู เห็นบ่น่ะเออ นี่ ไปต่อ สิพาไปเบิ่งหน่อใหม่ ร้อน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  ร้อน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  หัวใจ ฮ้อนฮ้อน ระวังตกน้ำเด้อน้องเบล คนค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง เสียงเขียดจะหน้าฮ้อง เสียงธรรมชาติสุดๆ นาข้าวเฮาคืองามกว่าข้าวนาเพิ่น บอสเจ้าค่ะ ดูค่ะพ่อ เสียงหยังน่ะ น้องเบล เสียงนกหยังหั่น มุมนี้คือมุมเหมือนหัวแม่ คือเอิ้นง่ายๆว่ามุมปลายนาซะพี่น้อง มุมปลายนา น้องเบล อันนี้พาน้องเบลพาชมนา ข่อยพา
ไปหาหน่อไม้มา
ป๊าดดู
เอาโทรศัพท์เฮีย
มา เบิ่ง ไปหาหน่อไม้ น้องไปหาหน่อไม้มา พาสาวเบลเลาะนา พาหลานเลาะโคกอีโดย เพราะว่าหม่องนี่มันสุดเขตพู้น พู้น ไส ลี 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 นั่นลั่นที่มีลีอีพ่อแม่นบ่ เออ นี่ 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 พี่น้อง แต่ว่าบ่มีไผเฮ็ดลีเลยปีนี้ อีพ่อบ่อยู่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งงามบ่ งาม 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 นาหม่องนี่มันยังเป็นฝั่งของเฮาบ่นี่ นาเป็นฝั่งของเฮาแม่นบ่นี่